สวัสดีค่ะในคลิปนี้เราขอนำเสนอช่วงบีของตามไกล สำหรับตรงนี้เนี่ยหลายคนก็จะมีแนวการลองบิ้วไปหลายๆสายกันดูใช่ไหมว่าดันไหนจะเวิร์กหรือไม่เวิร์กซึ่งในวันนี้เราจะพาไปดูบิ้วแบบอันติใส่การกระบาลม้อนแบบบึ้มๆกันไปเลยเดอ๋ยังไงก่อนที่จะไปดูของกันเนี่ยเรามาดูแบบถ้าไม่ตายบึ้มๆใส่หัวมอนกันก่อนนะโดยที่ไม่มีบัฟจากใครเลยแต่ที่เห็นเป็นบัฟที่ตัวละครเนี่ยมันเป็นของอาวุธห่อ B P นะมันจะทําให้ดาเมจอาจจะไม่เท่ากันในบางครั้งบ้างเพราะว่ามันเป็นตัวของบบบอาวุธนะนะเอาละถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย จากที่เราไปบื้มกันให้ดูแล้วนะหลายคนคงคิดแล้วว่า มันเยังไงถึงได้ออกมามีดาเมจประมาณนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลของตัวจงหลีกันตัวละครนะคะมีเลเวลตอนนี้90อาวุธเป็นหอก B P ที่ขัด2ตัวของอร์ติแฟ์นะคะใส่เป็นโนเวตสชิ้นที่เอาดาเมจเพิ่มถ้าไม่ตายแรงขึ้นกับเซ้นหินอีก2ชิ้นที่เอาเพิ่มดาเมจท่าหิน15%ตัวของออมนะคะต้องส่วนนาฬิกาเนี่ยใส่เป็นโจมตีจ่องน้าใส่เป็นเ้นดาเมจาตุดินและต้องหมวกเนี่ยใส่เป็นชิลามิดนะส่วนกลุ่มดาวเป็นกลุ่มดาวศูนย์และทาเลนเลเวล ไม่ตายนะจะอยู่ที่เลเวล8ในตอนนี้สเตตัสรวมทั้งหมดก็คือเลือด 21, 8 5 8โจมตี1621่ 1, ตัวของคลิ62%กรคลิดาเมจ 186. 8และดาเมจดิน 90. 4เรดวมสเตตัสทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะคะพวกศัตรูต้องร้องไห้กับสิ่งนี้แล้วล่ะ <S <S มีเกาะที่พอกันดาเมจได้แถมอันตีเนี่ยบอกเลยว่าเต็มเต็มคำแน่นอนต่อไปเ๋ยวมาดูกันเป็นแบบทีมบัฟกันบ้างนะว่าถ้าทำออกมาเนี่ย ได้ดามจเท่าไรโดยจะมีทีมตามนี้ก็คือ1จงหลี2เบนเนตถือว่าเป็นบัฟสามัญประจําบ้านของหลายๆคนเลยทีเดียวที่ใส่เป็นโนเบสีชิ้นนะแต่สําหรับในคลิปนี้นะคะตัวของเบนเนตเนี่ยจะมีแค่เลเวล60ที่ปลดขั้น4เท่านั้นนะค <c oughs> ือยังทําของไม่ตาน,นะนะหิงกวงที่ปลดขั้น4ใส่สมุดเป็น3ดาวนะคะ <c oughs> เป็นสมุดยอดฮิตแบบขัด5แล้วเรียบร้อยเพื่อสลับตัวเอาบัฟโจมตีสิบรีนะ <c oughs> แล้วก็จะได้ในตัวของบัฟสั่นพ้องของาตาดิน <c oughs> ที่เมื่อมีเกาะเนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย 5และวถ้าไฟอีกหนึ่งคนเพื่อเอาบัฟสันพองท่าไฟจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น25%ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะคะจะให้เป็นตัวท่าไฟเนี่ยไม่ถือดาบวูฟหรือที่ใครๆก็เรียกกันว่าดาบดำนะเพราะเวลาที่ตีศัตรูต่ำกว่า20%เนี่ยจะได้บัฟโจมตีทั้งทีม1.2วิตัวศัตรูที่เราจะไปเทสกันนะจะเป็นตัวของคุณที่จะมีเลเวล89นะแต่ส่วนของที่เอาไปเทสดามจแบบเพียวๆคนเดียวเนี่ยจะเป็นเลเวล90เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปลองท่าหลายๆแบบดูนะว่าดามีแต่ละแบบเนี่ยจะได้ออก มาเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย

น่จะพอเป็นแนวทางในการบิ้วให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้บ้างแต่ก็ควรที่จะทำ Damage DPS เนี่ยเป็นหลักให้เสร็จก่อนนะแล้วค่อยมาทําจงหลีจะดีกว่าเพราะว่าตัวของจงหลีเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้ของเยอะพอสมควรนะแต่ถ้าหากว่าให้อ้วยก็จัดไปโลดก็สําหรับในคลิปนี้นะคะต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ

キーを, <laughs> を読み違えてるよ。実にいい力だ。実にいい力だ。キー <laughs> を, <laughs> を読み違えてるよ。チャンスだ。<laughs>

フンッ!<笑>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 

いざ眼山8球ハッキャリッハッ砕けち甘いフッハッフッやっ食らいつくせフッ